ไม่ได้หรอก เอา
กลับ
ดูแล้วเอา
กลับ
เยอะ จะเยอะ
เนี่ยสกัด เดี๋ยว
อะ
เอาสกัดก่อน
อะไร
ตรงอ่ะ
มันไม่ตรงเลยลิงให้เขาหน่อย
เอาอะไรเนี่ยฮะ เล็งอะไรไหน
ลิง
เล็งตัวไหน
โอ้
โอ้เอ็มร้อยฟ้ารวมหมื่นว้า
อ๋อ
โอ้ นู่เออนู่
เฮ้ยทำไมโจมาตาม เฮ้ยน้ำร้อน
โอ้ เอ็มร้อยฟ้ารวมครับพี่น้อง
ข่าวแต่แต่แต่ลองลองริมหมดเลยใช่ไหม
ชิมเลยชิมดู
ดีเลยซื้อลองริมเลย
ชิมดู
ก็นั่นแหละแต่ถ้า แต่ถ้าหันเอาตัวนี้มา
ชิมเลย ชิมเลย
มันก็จะเหลือ
เอ็มร้อยอะไรน้ำสีขาว
แต่มอเล่มันอยู่นี่ไง
มันเลยไม่ถึง
ก็นั่นแหละแต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะถึง ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เจาะลงกัน
เนี่ย ขนาดไอ้ต้องอยู่ปลายแล้วนะ
เจาะตัวนี้ตัวนี้อะไรตัวนี้
เอา
อ่ะเจ็ดเจ็ด
เอา วันลืมไม่โจละ
เอาเอามา
เมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ววะ
เนี่ย เจ้าอีกทางนึงใส่ไม่กี่ทาง
เอ็มร้อยอะไรน้ำสีขาว
ไม่อยู่หรอกไป
ไม่ได้เด็กรอแท้
มีกลิ่นด้วย
มีกลิ่นด้วย
เจ้านุ่มไปกับบ้าน
ดึง
นะ
นี่ครับพี่น้อง
ตรองเอ้ย
ไม่นานหรอก
อันนี้ประกอบแล้วนะ ประกอบแล้วครับ
อืม
เอาแล้วน็อตล็อกอยู่ไหน อยู่นอก ไม่ใช่มันอยู่ด้านในบ่อยตาม
อยู่ด้านในมันก็เบี้ยวเนาะ
แต่ลิ้นมันไม่ถึง
เพราะอันนี้มันไม่ใช่อันเก่ามันเนาะ มันสั้นกว่า
แปลงทั้งหมดอ่ะแต่มันไม่ตรงตัวมันไม่ใช่อะไรที่มันรวมกันทั้งหมดหรอกแปลงมาหมดเลย
พร้อมจะได้ใช้งาน
อันนี้มีตัวเตะไหมนี่ ในตัวไหนตัวไหน นู่นนะ
เฮ้ยอาจารย์ โอ้พี่เหี่ยวแล้วโอ้ไม่ใช่ บาท เออบาทมันเข้าไปต้องมีคนกัน
มันช่วยไม่ได้
เอา
ก็คือมันอยู่ส่วนมากมันอยู่นอก
เออจะล็อกยังไง
ส่วนมากมันอยู่นอกมันไม่มีร่องข้างในด้วยกัน
เอา
เอ็งก็บากวะ
ถ้าคิดจะบาก็ตัดเหล็กเส้นมาตีเข้าไปเลยง่ายๆ
โน
มันไม่ได้มีค่าอะไรเลย
แล้วมันจะล็อกอะไรตรงนี้จอมันมีอะไรล็อกจอ
เออถ้าถ้าเองเอาเหล็กเส้น
เออ
เชื่อไหมตีลองทำดูอ่ะตีเข้าไปไอ้ไอ้นี้มันก็หลุดออกมาเดิมลิ่มอ่ะ
อ๋อริมกูจะเชื่อมไงกูจะเชื่อมข้างนอกไอ้ริมอ่ะครึ่งหนึ่งมันเกาะกับตรงนี้ใช่ไหม
เชื่อมลิ่ม
เออ
เออแล้วก็ครึ่งบากมาบากมาครึ่งหนึ่งให้ตัวนี้เข้าไปข้างในริมก็อยู่ข้างนอกเหมือนเดิมให้มันเดาอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
เชื่อมอะไรเลย
เออก็นั่นแหละไม่เหล็กรอมันเชื่อมไม่ได้
ลูก
ว่าจะ
เชื่อมเหล็กที่เราเชื่อมเหล็กลองมาเชื่อมมันเนาะ
ดูครับ
โอ้ย
สามช่างครับ
ก็นี่ไง
มันได้ครึ่งหนึ่งเองแต่มันรวมไง
ลูกงูปากเอาที่ลูกเนี่ยตัวเมื่อ
เอ๊ะ
ไม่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 
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
ก็เอาตัวนั้นแหละมาแล้วก็เชื่อมานี่
ไม่ไม่บากเอาบากเอา บากเอาให้มันชนกันกับตัวเนี้ย แค่นั้นเองตัวนี้ก็ยังอยู่เห็นไหม
หรือมันต้องอยู่ข้างในเดี๋ยวออดไม่ใช่บอก
อยู่ข้างในเลยก็บากหลบหลบตัวนี้ไง
ไม่อันนี้ไม่ใช่อยู่ข้างในบอกหัวน็อตอ่ะ
อยู่ข้างนอกเลย
ได้ เดี๋ยวลูกหมูป่าดูกระรองดูทรุ่งเนี่ยเราเนี่ย
ว้าโคตรเรียนะ
เรื่องก็รุนลิมตุจวนเนี่ยจับเลย
เฮ้ยเห็นบากอันนี้เลยจัง
นี่ครับเมื่อสามช่างมาเจอกันครับ มันก็จะ รุน
องบากรู้จักองบากไหม
องค์บาก
ไม่ก็เอาเหล็กตัวนั้นเลยวะ นู่ นี่จะบากทำไมแมวเกียร์เอา
ก็เจียบากไง
นู่
อืม
นู่นู่งองอดิ นุ่งไงเวีย เด็กกรุกเด็กกรุกตะบอลเดี๋ยวเมื่อไงจะตีไหน ไงเลย
ขนาดไหนวะ ครึ่งหนึ่งได้ไหม ครึ่งเนี้ย
เดี๋ยว
เซฟ
เออถ้าครึ่งหนึ่งแหละ เกินครึ่งนอกนี่แหละต้องปากกานี่เลยแหละ
เนี่ยออดอยู่อยู่
มันหา
ไม่หักหรอกริมแค่นี้นะออด
อืม นี่ครับการออกกำลัง บาก
พอพอ พอ มันอ่อน
กัดหน้าตรังเลย
อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง
เยอะเลย
อีกทีหนึ่ง
ถ้ายืนตัดน้อยมันถ้าไม่ตัวไหน ว่าแต่ที่เราโชว์แบบมือตัวแรงแต่โชว์เลยเย็นหนอกัดแต่เห็นบิด
เอาซื้อมาหน่อย
เอาเพลงมาตึกได้ ก็แรงมาเลย ไม่ซอเลย
แมวไปอยู่ไหนตอนนี้
ออกไปอยู่ไหนไม่รู้ อะไร เดี๋ยวเชิญเที่ยว
อืม
พอ
นั่นมันขาดละ
ไม่พาได้แมวคืนจับละ
โอ้ตะเลิดไปตั้งเยอะ
เลย เลยทำไมไม่ครับ
มีสันด้วย โอ้อ่ะเลอะ
เรียบข้างเลย
ไม่ มันตัดผิด
ไม่ผิด
มันไม่ถึงข้างหนึ่ง
ก็นั่นแหละมันตัดไม่ถึง
เอ็งก็ฉีกออกว่ะ
มันฉีกไม่ได้มันแข็ง
แข็งไงเองเอาจับข้างนี้วะเอา
นี่แหละ
ฉีกมา
จะตัดอีก
พอ มันหักไอ้ตรงที่เองบาดนั่นแหละ
ฮะ
ที่ตะเลยไปนั่นแหละ
เอา
เอามา ไม่ร้อนเองจะไปจับจุ่มน้ำทำไม
อีกครึ่งนึงพอดี แต่ครึ่งนึง เร็ว
เยอะแยะ
ตกริมโยเร็วเลย
บอกว่า เออแก้ว
เชื่อม
อืม
งั้นมาเชื่อมมาอยู่
อะไร
โน่
กูไม่ได้เชื่อมเหล็ก
เชื่อไหมนี่ไม่ได้เชื่อไหมนี่เชื่อไหมนี
อ๋ออันนี้อันอันนี้เหล็กธรรมดาใช่ไหม
่
เออให้ไอ้นี่มันอยู่ตรง
จะเสร็จไหมเนี่ย
เอา
เมื่อได้
เจ้าโจ๊ก
กันหนึ่งนาที
ก็ก็เดิมก็เชื่อมแกนขั้นดูเจ้าเลย
ท้าไปเชื่อมมันบาน
เดี๋ยวมันบ้าเชื่อมอันนี้นะเชื่อมแกนนะ
เชื่อมเกณฑ์เนี่ยนะ
ให้มีที่เชื่อมขึ้นมากั้นไว้อะไม่ให้มันไหลออกมาเอาคืนอ่ะ มันมีลิ่มช่วยเหรอข้าง
กูไม่ได้ให้มันออกมาอย่างนี้ก็คือกูไม่ให้มันรูดอ่ะ
เออกูไม่ให้มันรูด
ไม่รู้มันมีมีลิ่มครึ่งหนึ่งแล้วทางเนี้ย
เออ
เริ่มขึ้นเสียง
กูไม่ให้มันผูก
ก็เวลาไอ้กระชากแต่ละรอบเรา
แล้ว
เออ
เวลาขึ้นดาวปุ้ม
เออ
อืม
ปุ้ม
อืม
เนี่ย
ก็เตี่ยโมเลแบบไปยื่นโมเลยเลยแกวิ่งอะไรเลย
เอาเนอะสามารถได้โทรหาแก
อืม
ไม่ว่าไม่ว่าเอามัน ไปฮิตไป
เนาะ อยู่บนที่ โอ้ยมนขึ้นอีกนิดนึง
วะ
สี่สิบ ได้สี่สิบ อะไรสี่สิบ
ขาวขาวไง
หมุน
มึงอะไร
หมุนให้ให้เล่มมันอยู่ตรงกลางอ่ะข้างบนเออ
งานแล้วค่ะ
อืม
ได้ยัง
เรียบร้อย เชื่อมลิฟต์
ก็อันนี้เนาะ มีรูไหม
นี่
ฮะ รูไหม
นี่
มีใช่ไหม
หันเข้าดูอ่ะจะรู้เลย
ที่เดิมเลยใช่ไหม
นี่แหละที่
โอเคเชื่อมแล้วนะ
เดี๋ยวเอานี่ใส่หนักคันก่อน
นี่
คันรถจี้ให้มันช่วยเบียดให้ตรงกัน ค่อยจะชี้แจง
ลองไปขี่กัน
ไอ้มือกีตาร์
สิบสอง
นี่ครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ไปลองแล้วนะ วันนี้ทำนี้เสร็จนะพรุ่งนี้น่าจะได้ไปลอง
ดีใจเย็นเย็นหลัง
อ๋อโอ้ยช่างโย
เออเก่ง
เจอไม่ได้เลย ชอบแกล้งนะ
ได้ได้
นี่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน